บ่ควรแล้วล่ะ
มาพี่น้องครับกินข้าวครับอาทิตย์นี้โอ้ยขัวหนู
เอาเลยเอาเลยพ่อเอาเลยเอาเลยจวดจ้านครับกลางพระเขาพี่น้องเอ้ยขัวหนูอีกแล้วนะครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องครับสบายดีอยู่ดีแม่ยามมื้อเช้าครับผมพออาทิตย์ต่อเลยพออาทิตย์ยาวต่อเลย
มาแล้วมาแล้วขัวหนู แล้ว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  โอ้ ครับ เอามาที่นี่มาร่วมกินข้าวนำกัน กับขัวหนู
มาหาเฮาอย่างนี้เนาะมาหาเฮา
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยผู้ขี้ไรเนี่ยให้เพิ่นดิ
เออพวกกีฬาได้หายเลย
แม่น
นี่ตัวจับ
โอ้หันหน้าไปกล้องยกโป้ให้ได้โอ้หนึ่งสองสาม
เยี่ยม สุดยอดเลย
สาธุขอบคุณครับ แซ่บๆเลยครับผม
บ่ได้อยู่ซ่อนมานะ
เอาเลย ซ่อนผมหรือเอาอะไรเนี่ยพวกไร
คนอย่างไรมาออมหนูแซ่บแต่บ่
ไอ้กินหนูเนี่ยมันต้องให้มีกินหนูพร้อมเนาะก็แซ่บเนาะ
แม่นครับ
ไอ้ซาดีก็บ่ใครแซ่บเนาะ
แม่น
อืม
เอามันไม่กินแล้วมันนั่นตัว
แม่น
มันมีกินหนูงั้นดิ
ทุกอย่างเนาะแต่ไม่กิน
หรือว่าให้มันกบกันเลยเดี๋ยวมันดับข้าวไปเลย
แม่น
ทุกอย่างอะแต่ไม่กินนะมันสิแก้ว
เดี๋ยวปล่อยกินจักหน่อยไม่ต้องปล่อยไหล
กินหยัง กินหยังเดี๋ยวนี้
กินหนู
เด้
หนูน้อยอีกแล้ว หนูน้อยอีกแล้ว
ก็ดีใจครับนะหนูหน่อยนี่เนาะอยากว่าพ้นอยู่เนาะ
แม่น แม่น
ไม่อยู่ดอกมาก ไม่อยู่ดอกมากช่วงนี้สด
อยากว่าพ้นก็ใส่กางเกงกันบ็อกเซอร์เมียอยากว่าพ้นเมีย
อืม
หนูน้อยนะ
หาหนูหน่อยเนี่ย หมายความว่าจังไหนเดี๋ยวนี้ดูนี่ พอดีตื่นขึ้นมา บางตีที่ตีหากว่า6 โมงนี่ละเอาผู้ใดเสียขาวๆอยากว่าพ้นอยู่
อืม
ๆเช่านะ
มือเจ้าเนี่ย
ผู้ใดเนี่ย
จักบ่รู้ให้บ้านไหนดูมาแต่ไสดูผมก็บ่ฮู้คือกัน ใส่บ็อกเซอร์ไหม
เอาหาหนู
หาหนูแต่ว่าหาหนูใส่บ็อกเซอร์หมายความว่าจังไดสิดิ บ่เข้าใจนะ
เอาคิดเอาตัว
ต้องบ่วงบ่วงก็ต้องมีเดียนะแต่ว่าบ่ได้บ่มีหนูบ่มีบ่วงเนี่ยความหมายเนี่ย
เอาน้องกันไปโน่นล่ะ
โอ้ย
ขอบคุณ
แซ่บบ่แซ่บบ่
อะไรอยู่ อะไรอยู่บ้าน
แซ่บครับแซ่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 บ
สุดยอดบ่ ขอทานเนาะ
ขอให้มีอุปกรณ์ครับอาหารสด
อืม
ทำได้ครับ สามารถจัดให้ได้ ถ้าหลายก็นี่ว่าสิกันพุ่นดิ
อืม
ดอกนาเสียปลา
กันคือไก่นี่บ่
เมื่อครับต้องเคยครับ
ไป
พอ ยังอยู่ป่ะ
บักยังแล้วมาเจอป่าไหลปะปีเกตเดี๋ยว
เนื้อจิบกุออกจากกันเลย
โอ้
มันสิ
อัน
รสชาติ
เดี๋ยว
อ๋อ
มันสิตั้งจากไก่ตัว
เอาวางหันวางเสาก็ยังเห็นทำทางว่าสิไปหาป่า
เราเห็นจะเลื่อนหลาย
อันทำทาซื้อครับ
ทำทางซื่อบ่
ผมเลย
ก็ ที่แรกว่าสิมีอันผู้ลงคนเขามาซอยแต่ว่าเพิ่นก็นั่นเนาะเพิ่นก็ยากคือเพิ่นคือว่านั่นล่ะ
อืมอืม
คนเนาะเนาะ
ก็
น้ำจากสนาม
ยังน้ำมึงแล้วก็ ก็ต้องก็ถือว่าไหวดอกมันเลิกโพด
ขายเงินกันแล้ว
แม่น ดอกปลาไหลเนี่ย ปลาไหล
คนขาเหียนไปจากเมืองน้ำสิเพียงหัวเขาว่าเดือกมา
บ่ มันนั่นคน
ถอยถอยขึ้นมา
บ่ ไอ้คนนี้ถมเมื่อไหร่เนาะมันทำมัน
ถอยตัว
ถอยเลย
ได้เลย
คนสูงมาลงน้ำเนี่ยเหรอ
เออเขาจะไปสู้ตัวได้ไว้เนาะ มันเกิดผิดพลาดมาแล้วมัน
อันเฮาจะกันพูดขออนุญาตมันเป็นล่ะบ้วนหั่นยังว่าอยู่บ่น่ะ บัดนี้มันก็ จักสิว่าจังไหนเนาะ ข้างนอกก็อายเป็นอยู่เด้เนาะ
เลยคิดหน้าคิดหลังกันวะ
ก็เลยคิดหน้าคิดหลังก็อายอยู่นะ เนาะ
โอ้สุดยอดพี่น้อง
เอาจานเบิดกับจานเปียกเดี๋ยว
เออเออ
โอ้เดี๋ยวเขามีความรู้สึกดีๆอยู่หรอก บ่จะเยอะเขาจะมาแล้วมันเขาหิวเนาะ
เริ่มซ้ายมาล่มเลยมัน สิล่มเดี๋ยวมาที่ผมว่า
ไปกระเป๋าไปน้องลา บ่ต้องมาสนบ่ต้องมาสาใจอาย โอ้ในหัวหน้าในจัดให้เด้ออาจารย์ดนตรีเครื่องเป่าเลี้ยงแถวกันเนาะ
ว่า
เพลงอีหยังเด่น
นะหมอลำเล็กเก้
นักร้องนักร้องก็เรียกแถว
ออมพี่น้องโอ้ครับ
ไอ้คู่มันจัดให้จะชุดอยู่เนี่ย
เด้
ใส่ชุดไล่สิบ่ดีดิ
แม่น
จังเป็นชุดใหม่ซะใส่แบบว่าใส่ชุดอันเดียวกันซะให้มันเป็นคาแรคเตอร์ไหม
ว่าไปไล่ล้าง
หรือ
เฉพาะเพลงนี้เด้
สมมุติ
หมอลำ
โอ้ยเอาสอนมาเห็นนี่
บอกมันเป็นคนที่ผ่านกันหรอก
แซ่บหลายพี่น้อง ให้ลองน้ำจะเครื่องหน่อยเด้อ
ได้ครับได้ครับ
มักหลายเพลงโอ้โห
แต่พอทิศท่อนนั้น ได้บ่เคยไปเบิดอะแม่
มาหรือเปล่า
ไม่เอฟไม่เอฟคือเลย
เออไม่ที่เราเฮ็ดคือเลย
ไม่เอฟ
โอ้เอฟ
ตะวันเดือด
โอ้เอฟ
แต่ว่ารสจัดไปหน่อย อ่อนจัดเลย
พอจำมันก็จะเป็นอย่างนี้ ไปกินเผ็ดไม่ได้
โอ้
มันมาซองมาแล้วมันเผ็ดมันเลยอย่างนี้ ว่าอันว่าจะบอกอยู่ว่าหันมาอาจารย์มันสิดูอะไรดอกก็จะว่าอยู่
บ่ กลัวหนูถ้าบ่เฮ็ดเผ็ดก็บ่แซ่บนะ
แม่นครับมันบ่เป็นบ่เสียไปกว่านู้น
มันบ่ตัดข้าว
มันสิบ่ตัดมันสิบ่ตัดข้าว
แม่น
กินเพชรนี่แหละยามหนาวจะอาบน้ำง่าย
เด้อ
เหือแตนไปอาบน้ำ
อืม
บ่เคยเห็นดิ
เห็นดอกว่าแต่เขามีความมันมาอันตรายแต่ว่าจะมีสมุนไพรในร่างกาย
อันเพิ่นบังคับให้เฮ็ดนะ
อืม
อันนี้ เฮ็ดน้ำเพิ่นนั่นล่ะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
โอ้แซ่บอีหลีเด้อ ผู้ขี้ร้ายแน่ให้เพิ่นนี่
ไปแล้ว
อืม แน่ เอาปุ๊บก็เบ๊ปั๊บโลด
โอ้ผู้ให้เนาะ
อืม <laughs>
โอ้เผ็ดเผ็ด
กันสูน้ำดี
น้ำ
สมุนไพรนั่นอย่างนะครับ ด้วยมีประโยชน์ต่อร่างกาย ถ้าใครไปลงทุนตรงนั้น
แต่ยังบอกครั้งแรกนะ
ใส่ยังไรครับ
มากินหนูอยู่นี่นะเดี๋ยวสดเป็นน้ำนี่แหละ
รสกินรสมีประโยชน์
ถ้ากับเขาถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวสดน้ำมันแซ่บจ้ะ
คือผู้เฒ่า ต้มปลาสามตัวอยากกินต้มปลาดิมันปลาสามตัวปลายังอยู่คือเก่าแต่ว่าสดเอาแตะน้ำ จนหมดซื่อ
ผมไปลอยใส่ใบกระส่ายเราเนาะ
ๆโอ้ยก็อันนี้บ่รู้ผมบ่ได้ใส่ดิ
ลงคลิปไป บัวรู้แขกหลอด
ขอบคุณแขกร้อนนะครับ
เอาขอบคุณแขกหลอดเด้อ
มื้อแรกเอามาอยู่นะครับเด้อ
ที่อนุเคราะห์หนูให้3ตัวครับพี่น้องครับแขกหลอดมันนี่ดิ
แลนแน่นอนของมันล่มตรงสิเนาะหนูแลนเนี่ยมันล่ม ว่าที่ใส่ว่าหนูแลน
บ่ทันได้กู้นี่ บ่ทันได้กู้นี่ใส่อยู่
โอ้
อันจะมียังรอบมาเช้านี้ครับ
แม่นบ่ทันได้กู้
ผมว่าเปลี่ยนซะ
เฮ็ดจังได
กินหนูพอที่
เอาขางฟังนี่ครับฟัง
กินไปได้หรือตัวลูกตัวนี่แหละ
เด้
ครับ ตัวทั้ง
แล้วเนาะกำแพงบ่
ใส่ธรรมะด้วยนะ
แม่งอ้อมไปดิ แล้วก็ไปพ่น แล้วก็ขึ้นไปซ้ายดิ
ไปเก็บมาที่ซั่นอยู่สุดน่ะ
อันนั้นบ่ติดดอก
อาบน้ำ
อันนั้นงูเก่า
เอาไปเก็บมาไปเก็บมาแต่มันก็โคตรอยู่ที่มื้อเช้าน่ะ
เก็บมาแล้วฮะ
มันโคตรอยู่ที่มื้อเช้าน่ะ
แสดงว่าใส่บ่ถือคว้าง คว้างมันสิมีคว้าง
มันยังหาข้องเที่ยวบ่ทันได้อยู่เลยบ่เห็นแม่
เจ้าใส่คว้างแปดบ่
หนูน้อย
แปลนอยู่อันนั้นหนูน้อยอันนั้นมันหนูน้อย
ของเลย
เอาใส่คว้างพ่อซุ่มเหล้านี่ครับเพราะว่าหญ้าล่มไปยังน้อยเนี่ยเจ้าไปดักไว้เลย จะใส่คว้างแปดแต่แป้งแปดแป้นแป้นแป้นเนี่ยมันจะมีแต่น้อย
แม่น
แต่เจอ ผมขออธิบายคำว่าซุ่มเหล้านะครับ
ฮะซุ่มเหล้าหมายความว่า
พอคนนัวนะ
สว่างแน่
พอคนนัวนี่
แม่นก่อนสิแจ้งซุ่มเหล้า
บ่แม่นเด้ ดูนี่กัน
แม่นแล้วเนาะซุ่มเหล้าแม่
เอาก็ฟังมีคนที่สายกันฟังเนอะคน
ของเจ้าว่าจังได
ต่างภาษา
ซุ่มเหล้าคือว่าคำมุมผู้เลย
เออ
ถ้ามาจากซุ่มเหล้าคือสิแจ้งบ่
แม่น
บ้านข่อยเนี่ยบ่ได้เอิ้นดอกซุ่มเหล้าซุ่ม
คนที่แจ้ง
ก่อน
คนที่แจ้งเพราะซุ่มเหล้านี่ไหมเพราะซุ่มเหล้ากันก็ตาฟังนี่ไหม
ซุ่มเหล้าประมาณซุ่มนึงนี่ทางบ้านผม
ยามแรงเด้
อยู่บ้าน
มันได้ถึงใส่ถึงยังมาแรงยังมาเศร้าครับ
แม่น
แม่นบ่
แต่ว่า
มันได้สองกรณีนี่คือว่าหมายขึ้นตะเว้นขึ้นตะเว้นตกเนี่ย
โอ้
บ่อยู่บ้านสิเอิ้นอยู่บ้านสิเอิ้นพ่อพุ่มพูนี่ดิ
พ่อพุ่มพู
พ่อพุ่มพูน่ะ
อันนี้พ่อซุ่มเหล้าหมายความว่า
อาจารย์ยอด
เพราะเขาเห็นแน่บ่เห็นแน่เนี่ย
อืม
นั่นล่ะ
เพราะคล้ายๆกับว่าฟังๆเนี่ยพ่อซุ่มเหล้าเนี่ยคือว่าตะเว้น
ผู้เฒ่าว่า
ตะเว้นที่ต้อง
ผู้เฒ่าว่าย่ามซ้ำนี่ล่ะผีกำลังเที่ยวคนกำลังทองผีกำลังเที่ยว
อืม
เออ
พ่อซุ่มเหล้าพ่อซุ่มเหล้ากับพ่อพุ่มพูอันเดียวกันความหมายอันเดียวกันครับความหมายอันเดียวกันดิ
ผู้โลดสนะเขาก็จะสิเข้าใจ
แต่ว่าสิเอิ้นบ่คือกันซื่อ
อืมอืมอืม
ระวังเด้อเพราะผู้นี่ระวังเด้อเขาสิตำเจียนเขาเด้สมัยตะกี้น่ะ
อืมอืม
ขี่จักรยานไประวังบ่ระวังตำเจียนเขาเด้
ถามเชียงเมียง
เนี่ยพ่อผู้น่ะตามเจียงเมียง
ต้องหาเจ้าเมียง
แต่ว่าพ่อซุ่มลาวเนี่ยก็สิมีแต่เกียรติในลาเกียรติขอนแก่นก็จะพูดเกียรติในลาพ่อซุ่มลาว แต่ว่าถ้าผู้น่ะกาฬสินธุ์อุบลลงไปทั้งบุญน่ะ
เดี๋ยวนี้มีอยู่แต่ว่าใส่ยังมาแรง
บ่
ตุ่มหนึ่ง
นี่นะวังทุ่มหนึ่งพ่อพุ่มพูนี่นะ
พอโพเพ
พ่อ6 โมง6 โมงแรกพ่อพุ่มพูนี่นะ
ไปอีกแล้ว
ใส่โพเพถ้าพุ่น
ยามมื้อเช้าคือกันนี่โอ้ย
ไปยอดเลยอาจารย์ยอดเลยโพเพแล้ว
บางทีหาเนี่ยว่าบางผู้นี่แหม
พ่อโพเพนี่เห็นแต่ไทยเนาะเขาบอก
เออโพเพอะไรตะวันโพเพดอก
บอกไทยเขาบอกกัน
แสดงว่าบ่คือกันเอิ้นบ่คือกัน
จังบ้านคนกรุงเทพนะกรุงเทพมาเยอะ
อืม
กรุงเทพมาเยอะ
อืมกระย้อนกระย้อนกระย้อนแต่ว่าทางบ้านเฮาพ่อพุ่มพู
พ่อซุ่มลาว
อืม พ่อซุ่มเล่านี่นะ
โพเพดีกว่า
อืม
อันนี้ให้เป็นโจทย์นะครับให้เป็นโจทย์แล้วผู้ใดอันที่ว่าอันนั้นคอมเมนต์มาเนี่ย
โพเพคือ
เอามาจากไหน
โพเพคือ
ความหมายคือโพเพคือตะเวนมันสิคืน
อืม
ซุ่มดาวเนี่ยคือมันสิทุ่ม
นั่นบ่
แม่ครับ
เอาแม่นดิ
ที่เข้าใจกันได้
ตะเวนมันสิทุ่ม
อาจารย์ใจ
ว่าบางมองเขาจะว่าโพเพนี่กำลังตะเวนตกดินนี่
นี่
มาโพ
ผีสิออกมาเนี่ย
ตะเวนตกดินตกผีอา
ผีสิออกมาเนี่ย
ซุ่มลาวมันสิลุกตะเวนมันสิลุกได้มาโพเด้
นี่พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาครับว่าคำว่าโพเพมันอยู่ในช่วงไหนของเวลานะครับพี่น้อง
หมายความว่า
พ่อพยาบุตรเทียบกับพยาใจโยนทีหลัง
ถ้าเป็นตำนานนี่คือว่าผีตาผาอ้อมเนี่ย
อืมอืมอืม
ถ้าโพเพเนี่ย
คิดว่าตายอีกผีมีลูกดิ
กับผีก็มีลูกตัวลมผีก็ตายกับมีหัวกันเนาะ
แม่น มันก็ซักผ้าคือกันพ่อเห็นอยู่ตัว
มันซักอยู่ไสเนี่ยใครจะจืดจะซัก
เอาเครื่องซักผ้านั่นแหละ
เอาแล้วคู่สองกันมาเนี่ย
ก็ได้กินตัวควรนู้นเนี่ย
เอาดิเสียงเลย
เอาพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาว่าคำว่าโพเพมันอยู่ในเวลาอยู่ในช่วงเวลาไหน ในช่วงเวลาไหน
เสียงเมียงน่ะ
คำว่าโพเพมันอยู่ในช่วงเวลาไหนแล้วกับพ่อพุ่มพูอยู่ในช่วงเวลาไหนให้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้องครับ
คือว่าโพเพ
เดี๋ยวนี้
หมายความว่าเวลาผีตาผาอ้อมเนี่ยเขาจะเอิ้นว่านี่ยังก่อนผีตาผาอ้อมนั่นโพเพเนาะแต่เป็นโพเพผีตาผาอ้อมแน่นอนแม่น
บ่
บ้านคือตากเขาอ้อม
น่าเห็นบ่น่ะ
บอกว่าเคยเบิ่งหนังเรื่องแม่นาคพระโขนงอะนะ
อันนี้
ย่ามแดดอันมันสีทองกับมาสีเหลืองๆนั่นเนี่ยมึงน้ำเขียนน้ำยางมันเป็นสีเหลืองเลยโอ้ลิงตาเขาอ้อมแล้วผู้เราคนว่านั่นไหมเคยได้ยินบ่
บ่เบิ่งหนังเรื่องแม่น้ำพระโขนง เขาจะว่าพอตะวันพบค่ำโพเพนี่แม่นาค
โพเพ
ต้องระวังนะคิดว่า6 โมงแรงสิดิ
นั่น
คนเขียนบทผิด
โอ้คนเห็นบทพี่ลงมาน่ะ
เอาบาดนี้ไปว่าพูดแล้วบาดเดี๋ยวเออไว้ไปเอา
เอา แมน
คนเขียนบท
คิดว่า6 โมงแรงไปสิดิ
คนเขียนบทงงล่ะ
อืม
คนอานนท์คนอานนท์
โอ้
เดี๋ยวที่ตั้งโจทย์มาให้เอ๊ะตะวันโพเพ
เนี่ยนี่แม่
เอออันนี้คือยำอันนี้ว่ายำมาเช้าเนาะ
ได้ใจจะพูดคนที่กินนะ
ตะวันโพเพมาแล้ว
อืม
ครับยังมาแรกได้บัตร
อืม
ต้องแรงต้องแรงแกนแกนที่เขียนเขาบ้านนะ
เออ
ตะวันโพเพพบ
อืมอืม
ขณะนี้
นั่นน่ะ
ก็ได้ ต้อนวัวต้อนควายเข้าคอก
ใกล้จะซุ่มล้าวแล้ว
ใกล้จะซุ่มล้าวนะ
เขาโพเพเนี่ย
ต้องระวังนะ แม่นางเบิ่งหนังเรื่องแม่นาง
ผีตาผ้าอ้อม ผีสิตากผ้าอ้อม เขาเจ้าว่ายามมื้อแลงผีตากผ้าอ้อม อย่าไปนอนยามหัวค่ำเด้อ
เออ นั่น นั่น เออ
นอนตื่นมาจะเป็นบาเป็นบอนี่สิป่วง ไปนอนหัวค่ำน่ะ
เพราะฉะนั้น
ขออนุญาตปากคำพี่น้อง
จบเลย
ครับไหน
พ่อพุ่มพู
พ่อผมเด้
พ่อพุ่มพูแม่ พ่อพุ่มพูเด้
พุ่มพูคือว่าหมายความว่ามันได้
มันได้ทั้งสองอันเลย
เอาพี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับ
แม่นครับ
คำว่า
มันได้ทั้งสองอันเด้
โพเพมันอยู่ในช่วงเวลาไหนนะครับ
คือหมายความว่า
6 โมงแลงหรือ 6 โมงเช้านะครับพี่น้อง
หมายความว่าเวลาตี 5 กว่าๆ เนี่ย
คำว่าพ่อพุ่มพูหมดเลย
โอ้ย มันคือบ่เห็นหงแต่คือพ่อพุ่มพูนี่ พ่อเห็น
เออ นี่คือ 6 โมงแลงสิไปหาถึง 1 ทุ่มแม่นบ่
คำเดียวใส่ได้สองอัน
โอ้
มันได้ทั้งเช้าทั้งแลงครับ พุ่มพู
อันนี้มื้อเช้าผมสิไปยังแต่เช้า มันยังพุ่มพูอยู่ บ่เห็น
เออ นั่น เออ เราสิว่าจังซี่
โอ้ย อย่าเฝ้า จะไปมันค่ำแล้ว มันพุ่มพูแล้วนั่น
เออ
จบ
มันได้ทั้งสองกรณีครับ
เออ
คำว่าพุ่มพู
เต็ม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 
เดี๋ยวคิดหาแนวเถียงก่อน
บ่าวเอกมาแต่ลงอยู่พี่น้อง <laughs> ยังบ่ยอม
บ่ยอมครับ
ยังบ่ยอม
บ่แล้วอยู่เดี๋ยว
ติดตามต่อไปครับพี่น้องครับ บ่าวเอกสิได้ความใดมาว่า เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามครับ พี่น้องครับ